ในโมดูลนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก เอ ไอ ที่อยู่ใน Excel กันนะครับปัจจุบันนี้ Excel สามารถเข้าใจรูปภาพเข้าใจตัวอักษรนะครับเข้าใจบริบทของข้อมูลแล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะเติบโตไปได้แค่ไหนกันกับตัว เอ ไอ นะครับ เรามาเริ่มต้นจากการ Import ข้อมูลเข้ามาก่อนนะครับเมื่อก่อนเราทำ Excel เนี่ยเรามีการพิมพ์เนาะเราเอาไฟล์ Copy มาวางกันนะครับหลังๆเนี่ยข้อมูลอ่ะมันจะมีรูปแบบที่ประหลาดประหลาดมากขึ้นนะครับวันนี้ผมชอบยกตัวอย่างมาเป็นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับหรือแม้กระทั่งรูปภาพจริงๆแล้วเนี่ยตัว Excel สามารถรองรับ พี ดี เอฟ และรูปภาพได้แล้วนะครับเผื่อท่านไหนยังไม่ทราบเราสามารถกดไปที่เมนู Data กด Get Data นะครับแล้วตรง From File ครับมันจะมีให้เราเลือกนะครับเป็น From พี ดี เอฟ นะครับหรือถ้าเกิดเราจะกด Get จาก Picture เนี่ยจริงๆมันจะมีเมนูใหญ่ๆมาให้เลยนะครับ From Picture ถ้าเรามีเป็นมือถือเนี่ยถ่ายรูปมันจะเอาเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปมาก่อนแล้วเอารูปอะครับเป็นไฟล์เอามาใส่อีกทีนึงก็สามารถใช้งานได้ปัจจุบันนี้รูปที่มันเข้าใจเนี่ยอาจจะต้องเป็นรูปที่เป็นชัดเจนนิดนึงเนาะถ้าเป็นเอามือวาดตารางอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรูปที่ปริ้นออกมานะครับจาก Excel ตรงๆหรือว่าเป็นตารางชัดเจนเนี่ยมันสามารถเข้าใจได้แล้วนะครับเราสามารถไปกดนะครับ insert ต่างๆได้ นอกจากนี้นะครับเรายังมีเมนูที่มอสชอบที่สุดใน Excel นะครับชื่อว่า Flash Fill นะครับเมนู Flash Fill เนี่ยทำให้เราจำสูตรน้อยลงนะครับอ่าคอนเซ็ปต์มันง่ายมากเลยคือตัว Flash Fill สามารถช่วยเราสร้างสูตรนะครับจากการดูตัวอย่างของเราได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนี่ผมมีชื่ออีเมลอยู่ นะครับมีชื่ออีเมลอยู่แล้วมอสอยากได้เฉพาะชื่อ นะครับกับตัว ตรงนี้นะครับเป็นชื่อบริษัท ถ้าเราเขียนสูตรนะครับใครเป็น เซียน Excel เนี่ยครับก็จะมีใช้ text split นะครับนับไปจนถึงตัวจุด full stop สูตรจริงๆมันมีนะครับแต่มันไม่ง่ายนะครับคอนเซปต์ของ Excel เนี่ยคือตัว Flash Fill ทำให้มันง่ายนะครับทำให้มันง่ายเดี๋ยวไปลองดูวิธีการจริงๆกัน ใน Flash Fill นะครับตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวข้อมูลแล้วถ้าเกิดเราอยากได้ข้อมูลอะไร สิ่งที่เราต้องทำนะครับคือพิมพ์ตัวอย่างให้มันดูนี่ผมบอกว่าอยากได้ Nancy เป็นชื่อนะครับ เราสามารถกด Ctrl E เป็นคีย์ลัดก็ได้นะครับ หรือไปที่เมนู Data นะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้เป็นรูปสายฟ้านะครับ ชื่อว่า Flash Fill เรากดช่องถัดไปนะครับ แล้วเรากด Flash Fill ได้เลย มันจะขึ้นนะครับแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันคือข้อมูลที่อยู่ตรงนี้จริงๆเนาะ หรือถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลนะครับ อยากได้ข้อมูลเป็นชื่อบริษัทที่อยู่ตรงนี้ นี่ผมไปก๊อปมานะครับ กด Ctrl E หนึ่งทีมันก็จะได้ชื่อบริษัทออกมาเลย หรือถ้าเกิดว่าผมอยากได้ชื่อ dot นามสกุลตัวแรก เออ ผมอยากได้ full name สมมุตินะ อีกอันหนึ่ง ผมบอกว่าผมอยากได้ Nancy N A N C Y dot F นี่ ผมให้มันไปจำสูตรแบบนี้มานะครับ Nancy dot F มันคือตรงนี้ ผมแค่พิมพ์ตัวอย่าง กด enter หนึ่งทีเพื่อไปช่องถัดไป จากนั้นกด Ctrl E ผมก็จะได้สูตรในการตัดข้อความโดยที่มันไม่ต้องพิมพ์สูตรเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยใหญ่มากๆในการคลีนข้อมูลเนาะให้มันพร้อมใช้งานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปวดหัวกับวิธีการจำสูตรนู่นนี่นั่นเลย มันยังสามารถเอาไปใช้งานต่อยอดอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ ในการพิมพ์ตัวอย่างให้มันดู ใน Excel เองนะครับหนึ่งสิ่งที่ทุกคนได้มีโอกาสทำคือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เรามีข้อมูลเก็บอยู่เยอะมากๆนะครับ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงอ่าเป็นคำถามที่หลายคนมีคำถามกับตัวเองนะครับ ใน Excel นะครับ ในหน้า Home เลยเป็นฟีเจอร์ที่เด่นมากๆนะครับ อยู่ด้านขวา ชื่อเมนูว่า Analyze Data สิ่งที่เราต้องการทำนะครับ คือวิเคราะห์ข้อมูล Excel เนี่ยบอกว่าไหนข้อมูลไหนที่อยากวิเคราะห์นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือไปที่ข้อมูลนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดมีหลายตารางนะครับ อาจจะเลือกสักตารางหนึ่งให้มันนะครับ กด Ctrl A จากนั้นกด Analyze Data สิ่งที่มันนำเสนอเข้ามานะครับ มีอยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกคือนี่คือสิ่งที่มันค้นพบ จะเป็นตารางจะเป็นกราฟต่างๆ มันวิเคราะห์มาให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะถามมันแบบเฉพาะเจาะจง เราสามารถพิมพ์ภาษาคนนะครับ คือภาษาอังกฤษเนาะ จริงๆ ภาษาไทยสามารถใช้งานได้ แต่ว่ามันจะมีความซับซ้อนที่มอสมองว่าภาษาอังกฤษสามารถใช้งานได้สะดวกกว่า เราพิมพ์ลงไปนะครับมันสามารถตอบเรากลับมาได้เลย เช่น เออ อะไรคือ discount band ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ มันก็จะไปสร้างคำตอบให้เราได้เลย อีกตัวหนึ่งนะครับใน Quick Analysis เราไม่ได้บอกว่าอยากได้กราฟใหม่อะไรต่างๆนะครับ ถ้ามีใครคุ้นเคยกับ Condition Formatting นะครับ ตัวนี้มีความใกล้เคียงกัน เราสามารถกดครอบข้อมูล แล้วด้านขวาล่างครับทุกคน มันจะมีเมนูให้เราได้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ format การสร้างชาร์ต การทำสรุป total การสร้าง table หรือว่าตัว sparkle line นะครับ sparkle line คือเจ้าตัวนี้ ด้านขวาสุดนะครับนี่ดูไปเลยนะครับว่าแต่ละ quarter เนี่ยยอดขายเราขึ้นหรือเราลงเห็นเป็นกราฟเส้นเล็กๆ เป็นการทำสรุปเบื้องต้นแบบง่ายๆทำเสร็จได้ภายในไม่กี่คลิกเลยไม่ถึงนาทีนะครับเป็นการทำสรุปจากตัว Quick Analysis อีกอันนึงนะครับเป็นเมนูที่อยู่ในเมนู Data นะครับตัวนี้มอสชอบชื่อเขามาก ชื่อว่า One Click Forecast นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลในไม่กี่คลิกนะครับเรามีข้อมูลที่เกี่ยวกับเวลานะครับมีข้อมูล สอง ส่วนที่ต้องการใช้งาน คือข้อมูลเรื่องเวลาเนาะเออแล้วก็ข้อมูลตัวเลขอาจจะเป็นยอดขายหรือเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้มอสเก็บข้อมูลมาเป็นข้อมูลของจำนวนลูกค้านะครับใน Airport ในสนามบินนะครับเรียงตามเวลามาเลยนะครับมอสทำการครอบข้อมูลนะครับจากนั้นเราไปที่เมนู Data แล้วก็เลือก Forecast Sheet ออกมานะครับมันสามารถกดคลิกนะครับแล้วก็นี่เขามีให้เราเลือกเลยนะครับว่า forecast จะไปจบที่เมื่อไหร่นะครับยิ่งไกลอาจจะยิ่งไม่แม่นยำนะครับถ้าเกิดเรา forecast ใกล้ๆจะมีความแม่นยำที่สูงกว่านะครับจากนั้นกด create นะครับมันก็จะได้กราฟออกมานะครับเป็นกราฟ forecast เลยนะครับเราไม่ต้องไปรู้สูตรสถิตินะครับไม่ต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลทำกราฟอะไรต่างๆ ตัวเนี้ยมันสามารถสร้าง forecast เบื้องต้นให้เราได้เลยนะครับพร้อมความแม่นยำได้ด้วยนะ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีมีสามเส้น จะเห็นว่าด้านล่างนะครับมันจะมี กรอบล่างกับกรอบบน แล้วก็เส้นหนาๆนะครับที่เป็นโอกาสเกิดสูงสุดเอามาให้เราได้ ปิดท้ายเช่นเคยนะครับ เรามาลองดูกันว่าถ้าเราเอา ChatGPT นะครับ เอาตัว จี พี ที Model ผสมลงเข้ามากับตัว Microsoft Excel ออกมาเป็นเจ้า Excel Copilot หน้าตาของมันจะฉลาดได้แค่ไหน เรามาลองดู เอ ไอ ตัวนี้กันครับ
You start by asking Copilot to analyze the data and give you three key trends. Within seconds, you've got what you need. But you want to drill in. You ask Copilot to follow up question about one of the trends. Copilot creates a new sheet, helping you better understand what's going on with this customer. You ask Copilot to visualize what contributed to the decline in sales growth this period. Copilot adds a little color to make the problem jump off the page. Now you want to dig deeper and ask a follow-up question. Copilot not only answers your question, it creates a simple model of the scenario, and even asks if you want to learn more about what it did, with a step-by-step breakdown. Finally, you can ask it to create a graph of your projected model. Copilot turned a sea of data into clear insights and actions.